สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป situationship นะคะ ที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเค้กไปเล่นกีฬาต่อนะคะ แต่ว่าอยากอ่านไพ่นิดนึงก็นะนิดนึง วันนี้เดี๋ยวใช้ Golden Girl ในการอ่านนะคะ situationship เนี่ยเป็นการสับไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งไว้ตัดออกมาครึ่งนึงนะคะ แล้วก็อ่านเป็นเรื่องราว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า จะเป็นเรื่องของใครประมาณไหนนะคะ situationship ก็เป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์แหละขอให้เรื่องเป็นเรื่องน่ารักได้ไหม ขอให้เรื่องเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก เราจะได้แบบมี energy ดีๆ แค่อยากรู้ก่อนเฉยๆว่าเรื่องมันจะน่ารักไหมแค่ก็เลยแอบเปิดไพ่มา3ใบอะไรเงี้ย แล้วตามหน้าไพ่ก็แบบเหมือนบอกว่าเป็นเรื่องของคนธาตุไฟอะไรเงี้ย เมษสิงห์ธนู